สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับ ในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 14 เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่าสวรรค์นั้นอยู่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตลูกเอ๋ยเมื่อเจ้าเดินจับมือไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางชีวิตเจ้าก็ได้สัมผัสถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในแผ่นดินสวรรค์นั่นคือการได้อยู่ใกล้ชิดกับเราเจ้ายังสามารถที่จะพบสวรรค์ได้ตามหนทางชีวิตของเจ้าเพราะโลกนี้สว่างไสวและมีชีวิตชีวาอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเราแสงอาทิตย์ที่ทอแสงและยิบระยับปลุกจิตใจของเจ้าให้ตื่นขึ้นและย้ำเตือนให้เจ้าระลึกถึงความสว่างอันอัศจรรย์ของเรามวลหมู่นกและดอกไม้อีกทั้งต้นไม้และท้องฟ้าต่างยกย่องและสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์ของเราลูกเอ๋ยจงให้ตาและหูของเจ้าเปิดกว้างอยู่เสมอในขณะที่เจ้าเดิน ไปด้วยกันกับเราณปลายทางชีวิตของเจ้าคือที่ตั้งของประตูสวรรค์ลูกเอ๋ยมีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ว่าเจ้าจะไปถึงที่นั่นเมื่อใดและเราก็กำลังเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับทุกย่างก้าวที่เจ้ากำลังออกเดินไปการเชื่อวางใจในบ้านบนสวรรค์ที่เจ้าจะได้รับอย่างแน่นอนจะช่วยให้เจ้าเดินไปตามหนทางชีวิตได้อย่างมีสันติสุขและชื่นชมยินดี ลูกเอ๋ยเจ้ารู้ดีว่าเจ้าจะไปถึงบ้านที่แท้จริงของเจ้าในเวลาอันเหมาะสมของเราซึ่งไม่มีวันเร็วหรือช้าเกินไปจงให้ความหวังแห่งสวรรค์เป็นที่หนุนใจแก่เจ้าในการที่เจ้าเดินไปตามหนทางแห่งชีวิตด้วยกันกับเราอาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ1โครินธ์บทที่15ข้อ20ถึง23แต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไป แล้วนั้น เพราะว่าความตายได้อุบัติขึ้นเพราะมนุษย์คนหนึ่งเป็นเหตุฉันใดการเป็นขึ้นมาจากความตายก็ได้อุบัติขึ้น เพราะมนุษย์ผู้หนึ่งเป็นเหตุฉันนั้นเพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมฉันใดคนทั้งปวงก็จะกลับ ได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้น แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกแล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเมื่อพระองค์เสด็จมา ฮีบรูบทที่6ข้อ19ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจความหวังนั้นที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานของ ข้างหลังม่านอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรง เมตตาลูกคอยรักและห่วงใยพระองค์ จะมารับเราเมื่อถึงเวลาที่จะไปอยู่บนสวรรค์พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพวกเราทุกคนคอยดูแล ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามีกินมีใช้ไม่อดอยากและมีความสุขเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้งพวกเราพระองค์จะคอยช่วยเราอยู่เสมอเมื่อถึงเวลาที่พวกเราจะต้องจากโลกนี้ไปพระองค์ก็จะเสด็จมารับพวกเราไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ลูกจะ รับไปจากโลกนี้ก็ยังมีที่ อยู่บนสวรรค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้มีจิตใจเมตตาลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ยกโทษความผิดบาปบางครั้งที่ลูกและทุกคนได้หลงทำผิดไป ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนอวยพระพรให้ลูกทุกคนพบแต่ความสุขความสำเร็จ มีกินมีใช้มีความสุขเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นและเป็นผู้ที่จะแบ่งปันทรัพย์และสิ่งของและพระพรของพระองค์ให้กับทุกๆคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้เขาเห็นความอัศจรรย์ว่าลูกของพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งใครลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ